ท่าไหร่เอาเหรียญเท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าให้เหรียญน้องลำไยห้าร้อยนะครับ น้องลำไยจะคีบตุ๊กตานะครับ ได้กี่ตัว
เอามาแล้ว
ห้าเหรียญในร้อยห้าสิบนะ อันนี้เหรียญที่หนึ่งครับ
งึบเอ้า
คีบอะไร
จะโทรเซียนให้เด็กดูซะหน่อย
อ๋อ
งำอ่าไม่งับให้อ่ะติดตัวนะ
อืม
ไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้เลย
มันต้องคีบไปได้หัวมันไหมไอ้แต่ตัวที่นั่งอยู่ได้ปะตัวที่มันนั่งอยู่หัวเขียวๆอ่ะ
มันต้องคีบ มัน ไม่ได้มันต้องคีบให้ได้ตัวมันจะง่ายกว่าเพราะว่าหัวมันใหญ่แล้วมันก็กลมด้วยแล้วมันก็หนัก
เหรอ อ๋อ หมดไปแล้วกี่เหรียญ
มันไปแล้วห้าเหรียญมันจะหมุนเข้าไปนะเห็นปะเนี่ย
อันนั้นติดแล้วโอ้อุ้ย
มันต้องได้
ตัวตัวเดิมมันได้ปะ
นะขึ้นมาเอ้าไม่ไม่ตัวนี้
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ่ะ นี่ต้องได้แน่ตัวนี้งับ
อืม
เฮ้ย
ไอ้โอ้ไอ้ยาไอ้ยายาเหรียญที่เท่าไหร่ครับเหรียญเหรียญ
สิบเหรียญที่สิบเอ็ด
เหรียญที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเหรียญก็เท่ากับว่าหนึ่งร้อยสิบบาทอันนี้ถือว่าคุ้มเพราะว่าอันนี้มันห้าร้อย
อ่าหนึ่งร้อยสิบบาท ถ้าซื้อต้องห้าร้อย
อ่ะอยากได้ตัวเขียวอ่ะแต่มันเอายากอ่ะมามา
อืม
ให้นอนเลยนอนสิบห้าแล้ว
กี่เหรียญแล้วครับ
สิบห้า
สองสี่สิบห้าเหรียญ
มาเลย
อืมไอ้ยา
ปล่อยของหนูอ่ะ
กี่เหรียญแล้วครับ
เมื่อกี้ห้า
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอืมมาถึงไหมไอ้มาถึงไหม
ถึงถึง
อุ้ยยอมมั่นใจโอ้มีมั่นใจด้วย
อ่าฮะ
โอ้ได้สองตัวแล้วว่า ถ้าซื้อพันหนึ่งเลยนะสองตัวเหรียญที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมหรือเหรียญที่ยี่สิบสอง
เหรียญที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองได้ตัวที่สองไม่ยอมเก่งจังเลยโอ้ถือว่าเซียนนะไอ้วันนั้นปุ้ยที่คีบกับเพื่อนอ่ะปุ้ยหมดไปรวมๆมาเกือบสองพันอ่ะไม่ได้สักตัวเลยนะอืม
อืมอยากได้สีเขียวอ่ะ
อืมเอามาจัดมาสักตัวนึง
มันนั่งแล้วเดี๋ยวต้องทำให้มันนอนก่อนมันคีบยากมันนั่ง
ปุ้ยเข้าใจว่ามันนั่งมันคีบง่ายนะนั่นนะเอ้ยอะ
มันต้องให้มันอย่างเงี้ยมันคีบง่ายกว่าเพราะหนูเขียวไม่ได้แน่เลยเอา
อ๋อ
ขึ้นมาขึ้นมา
อืมอืม
อ่า
อีกอย่าง
ตู้นี้หนูต้องได้แน่เลยสีฟ้า
ยี่ยี่ห้าเหรียญแล้วนะ
ไม่ค่ะ
ยี่หก ยี่เจ็ด ยี่แปดยี่เก้าสามสิบนะ อืมได้ไหมอันนี้
หุยได้อันนี้ได้
ชัวร์เลยเหรอโอ้ยหยอ
ชัวร์เลย
ร้อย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  อืมสามตัวแล้ว
พี่บูมอึ้งเลย
เหรียญที่เหรียญที่ยี่ยี่หกยี่เจ็ด
อืม
ไอตัวที่สาม
อยากได้สีเขียวอ่ะ
นี่ถ้าซื้อพันห้านะเนี่ยตัวละห้าร้อยนะครับ อันนี้ตู้ต่อไปโอ้อันนี้เป็นเป็นตัวอะไรอะ
เป็นแรด
ทำไมมันอยู่เหมือนงัว
ไม่เหมือน
อืม
อุ้ยอุ้ยอันนี้มันแข็งแรงมาก
แต่แต่เหมือนมันจะลงล็อกเนาะตะเกียเนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าขออันนี้
ขอสิบสี่เหรียญครับพี่บูมหุยอันนี้ได้ปะ
ไม่ได้มัน
อืม ขอบคุณครับ
มันมันมันนั่งอ่ะ มันไม่มีเหลี่ยมเอาอ่ะ
ไม่ติด
มันไม่ไม่น่าจะได้ละ
สามสิบหกเหรียญ
ลองดูดีกว่า
อันนี้สิบสี่เหรียญนะ
สุดท้ายแล้วเหรอแล้วมันก็เหลือเยอะแสดงว่าไม่ค่อยมีคนคีบได้ เฮ้ยมันไม่ลง
หืม อ๋อ
อืม
มันปุ่มมันไม่ค่อยดีหรือเปล่า
น่าจะ
หืม
น่ะ
เสียดายตรงที่เขาปิดนะที่จะมีตัวเล็กๆนั่นน่ะสวยเหมือนกัน
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
อืมได้ปะแบบเนี้ย
ได้
ชัวร์
ชัวร์
โอ้ยหยอ
อ้าว
อ๋อ
ลงมา
ทำไมไม่ปล่อยอ่ะลองหยดเหรียญอีกเหรียญปะ
ปล่อยไหนครับ
อ๋อ
อ้าวไม่ปล่อยของหนูอ่ะ
หยดเหรียญปะต้องหยดเหรียญอีกปะ
หยอดเหรียญก็จะเสียไปอีกอันหนึ่ง
อ่าได้แล้วหล่นแล้วมันค้าง
มันต้องใครมันก็เราเท่ากับเราเสียไปอีกเหรียญหนึ่งเมื่อกี้เพราะว่าหนู
อ๋อเสียไปอีกสิบบาทฟรีๆอืมนี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วสี่ตัว
ใช่เสียไปแล้วก็ขยับมันแล้วก็ปล่อย แล้วหนูเสียไปเหรียญหนึ่งนี่สีต้องมาให้หนูอีกสิบบาทนะเมื่อกี้เออมา
อ๋อต้องชดอ๋อต้องชดเชยอืมอืมมาชดเชยอีกเหรียญนึงเอาไป เอาครับพี่บูม
<laughs> เละเทะ
ถ้าไอเอาสามตัวนี้ขึ้นหมดก็คือเกลี้ยงตู้เลยนะของข้างล่างเนี่ย
มันเอาขึ้นหมดไม่ได้หรอก เพราะว่ามันอยู่หลบมุมไปข้างในแล้วอ่ะแต่หนูก็อยากได้ตัวเขียว
อืม
ไม่ไรแล้วแต่หนูว่าถ้าหนูไม่ได้อีกหนูจะได้ตัวเขียวนะ
มีเหรียญไหมพี่บูม
หนูว่าหนูต้องได้ตัวเขียว แน่ๆเลย
ผมด้วยนะ
ได้อ่ะอุ้ยขยับมาแล้ว
ได้ไหมแบบเนี้ย ได้ไหมเอ้ย
ไม่ได้
เอาแถมให้สองเอาแถมให้สองเหรียญเพราะว่าเหมือนทำท่าจะได้แล้ว
แต่มันขยับมาแล้ว
อีกตัวนึง
หนูว่าหนูได้ หนูว่าหนูได้ตัวเขียวเนี่ยแต่ไม่รู้จะเหรียญที่เท่าไหร่อ่ะ อุ๊ย อันนี้
อืมได้ไหมแบบนี้โอ้ยย่อ
อุ๊ย ได้ อันนี้ได้
นี่ อืม
เอ้า
อย่าบอกนะได้
อ้าว ได้ เฉยเลย
อุ้ยอันนี้เหรียญสุดท้ายเหรอ
ใช่
อ้าว ได้ยังหลายตัว
ได้เฉยเลย
หมดเหรียญแล้ว
มันชิดหมดแล้วมันไม่ได้แล้วแหละ
หมดเหรียญแล้ว
ได้กี่ตัว
สรุปถ้าเราซื้อวันนี้เราต้องใช้เงิน
ตัวละห้าร้อย
หนึ่งพัน สองพัน สามพันเพราะว่าในตู้
สามพันบาทแล้วใช้ตังค์ไปเท่าไหร่
ใช้ตังค์ไปแค่หกร้อยบาท อันนี้แถมให้หกเหรียญนะครับ อยากได้ตัวเนี้ยตัวมันดูอ้วนดี
อ้าว ตัวไหน
เนี่ยตัวที่มันนอนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย
อืม
นั่นน่ะ เกือบไปนะ นั่นน่ะไอ้
อุ้ย
ได้ไหมโอ้โห
ได้ เอา
ไม่ธรรมดานะเนี่ย อันนี้เหรียญแถมนะเนี่ย ดูเหมือนจะยากนะครับแต่ได้เฉย
ได้เฉยเลย
ให้ดวงดวงมันเป็นวัน
คุ้มปะเนี่ย
วันนี้ดวงดีน่ารักดีนะอันนี้ตัวแน่นดี
เอ้ยน่ารัก
อืม
วันนี้ได้เจ็ดใช่ไหม
เจ็ดตัวแต่เก่งนะเก่งนะเก่งจริง